สวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกท่านครับ ดวงจันทร์นะครับ งามบ่ครับ ถ้างามขอเสียงหน่อยครับ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง ไผอยากถึกเลขถึกเบอร์สามโตหกโต บ่ถึกสามโตบ่ถึกหกโตขอเลขท้ายสองโตก็ได้ เซาโลภแล้วซุมื้อ แต่ก็อยากถึกเนาะพี่น้องเนาะซื้อเลขซื้อเบอร์ ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังก็ มึงเอาเด้อพี่น้องเทิงดวงจันทร์พู้น ตีเอาโลดเจ้ามักตัวใดเจ้าก็ซื้อเอา เขาว่ามีกฎหมายใหม่ห้ามทายถูกคนอื่น ข้อยก็บ่ได้ทายผู้ใดแหล้วข้อยทายนำดวงจันทร์พู้นแหล้วข้อยอื้อ บ่มีไผเดะแม่นบ่พี่น้อง เจ้าว่าบ่ ขอเสียงแหน่ เฮ้อ เลิกการเลิกงานมาก็เมื่อย หาถอน พอมีแรงเอาออกหอนท้อง เดี๋ยวเพลงก็ร้องลงเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ตามอัธยาศัย จำเนื้อได้ก็ร้องจำเนื้อบ่ได้ก็อยู่ในตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณที่ยังมึง ยังรับชมกันมาตลอดเด้อพี่น้อง ตอบช้าตอบไวแหน่ก็อย่าฟ้าวโกรธอย่าฟ้าวเคืองกันเด้อ คือเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง ปังปังดังๆทุกช่องเด้อ มื้อนี้ดวงจันทร์เหลือครึ่งเสี้ยว นะครับ อีกครึ่งเสี้ยวท่าอีก สักสิบมื้อพู้นมั้งจั่งสิเต็มดวงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ หอบความคิดฮอดไปกับดวงจันทร์แล้วกันพี่น้อง โชคดีหมานๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อิหยังก็บ่โชคดีส่ำสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเนาะมีเงินร้อยล้านพันล้าน นอนป่วยอยู่ก็บ่แม่น ก็บ่ดี มีเงินสิบบาทยี่สิบบาทแต่สุขภาพแข็งแรง กินแซ่บนอนหลับก็เป็นบุญเด้อพี่น้อง อยากได้หยังล่ะทุกมื้อนี้ เพียงพอ พอเพียง ส่ำนี้ล่ะ